ตอนเช้าไปย้ำฉะคือกินติ่มซำอาหารเช้าแบบกวางตุ้งร้านนี้นะครับเตียนตูเต๋อหมายถึงสั่งอะไรก็จะได้อย่างนั้น เป็นร้านเก่าแก่มาก เก้าสิบปีแล้วครับ ร้านที่มีชื่อเสียงมากครับ นี่เมนูครับทั่วไปเขาจะมีขายของเยอะๆครับอ่าอย่าง ขนมจีบ ฮักเก๋า ก๋วยเตี๋ยวหลอด ก๋วยเตี๋ยวหลอดแดงรสพิราบปลาทังกอจั๊วไข่เยี่ยวม้าจั๊วจองหวาน แล้วก็หลากหลายครับนับไม่ถ้วนนะครับเป็นหลายสิบเป็นร้อยอย่างนะครับท่านสนใจก็มาชิมกันเองนะครับ หลังติ่มซำนะครับ ไปเที่ยวตลาดเสื้อผ้า Guangzhou นะครับเป็นแหล่งเสื้อผ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนนะครับ แถว Guangzhou นะครับมีหลายเมืองตั้งโรงงานเยอะมาก ผลิตเสื้อผ้านะครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้ไม่หนาวนะครับ แต่ Guangzhou นะครับก็ขายเสื้อกันหนาวให้กับลูกค้าทั่วประเทศ ตลาดที่มีชื่อเสียงนะครับมีตลาดจ้านซีลู่ จ้านเฉียนลู่ ซาเหอ สือซางหัง และก็หลายๆที่นะครับ เนี่ยดูกระเป๋านะครับ ลูกค้า สั่งไปนะครับก็ไม่กี่วันจะส่งถึงบ้าน ตอนค่ำมาเที่ยวห้าง ร้านนี้นะครับ POP MART น้องอย่ามาที่นี่ นี่พอดีลูกสาวก็ติดใจของเหล่านี้ ก็เลยค่อนข้างรู้จักครับ ที่ Guangzhou มีประมาณสิบร้าน แต่บางที่เป็นเฉพาะตู้ ที่นี่เป็นร้านใหญ่ ในห้างใหญ่ ตู้ของนะครับ สวยแล้วก็เยอะมาก ของสวยให้กับสาวสวย พวกสาวสวยๆนะครับก็ชอบของเหล่านี้ทั้งร้านเลย อันนี้ได้ ชิ้นใหญ่นะครับเป็นชุด เก้าดาวดวงนะครับ แต่ว่าอันนี้คือของตัวไหน สีเหลือง ที่กระจายเลย ยังไม่พอนะครับเอาตัวที่สอง แต่ว่าตัวนี้เป็น ตัวไหนนะครับสีอะไรมีคนจีนนะครับก็มาดูเพราะว่าคนที่ซื้อของใหญ่ยังไม่เยอะนะครับ แล้วก็ของเหล่านี้นะครับจะถูกกว่าเมืองไทยเยอะเลยอย่างตัวใหญ่ตัวนี้ที่นี่ขาย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หกพัน บาท ที่เมืองไทยครับน้องเขาว่าขาย เก้าพัน บาท ตกลงสุดท้ายเหมาไปทั้งสามตัว ที่ร้านนะครับมีแค่เจ็ดตัว แต่เราเหมาไปสามตัว